ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว อยากเลือกตั้งหรือยัง นี่ไม่ใช่ทางเลือกของประเทศไทย แต่เป็นทางรอดเดียวเท่านั้นที่พวกเราจะก้าวไปสู่สังคมที่มันดีกว่านี้ ประเทศที่มันดีกว่านี้ ขอโทษที่ผู้แทนที่ท่านเลือกมากับมือ ไม่ไปต่อกับพวกเรา
ขอเสียงดังๆหน่อย การเมืองดี ปากท้องดี
ผมไม่เคยอึมครึม ต่อหน้าอย่างไงข้างหลังอย่างนั้น ผมไม่จับมือกับพรรคทหารจำแรง